学園生活部はみんなで仲良く学校で暮らす部活なんだよ。
知ってます。部員ですから。
シャベルが大好きなくるみちゃん、いつも優しいリーさん、それに可愛い後輩のみーくんと絶賛活動中。
可愛くなんて、それよりユキ先輩。
どうしたの？あ、もしかして告白ってやつですか？
違います。メグ姉のことも紹介してあげてくだ。
なぜ学校で暮らすのか、そこに学校があるからだ。
話を聞いてください。
新番組
新番組Gakkou Gurashi
ได้ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
7 月9 日から放送開始。
จะบอกอะไรดีๆให้ฟังนะ Zombie Apocalypse น่ะ มันไม่มีทาง Moe ขนาดนี้หรอก เพื่อไม่ให้ทุกคนโดนหลอก ผมจะเปิดเผยธาตุแท้ของการ์ตูนเรื่องนี้เอง Gakkou Gurashi หรือชื่อภาษาไทยว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ เป็นการ์ตูนแนว School-Live ใสๆของสาวๆชมรมชีวิตในโรงเรียน แต่ถ้ามันมีแค่นั้นผมก็คงไม่ต้องมานั่งทำคลิปให้มันเสียเวลาจริงไหม เพราะนอกจากจะใช้ชีวิตในโรงเรียนแล้ว พวกเธอก็ยังจะต้องเอาตัวรอดจากวิกฤตการณ์ Zombie อีกด้วย เอ๊ะ และอย่างเงี้ยมันจะเป็น School-Live ได้ยังไง แน่นอนมันก็ต้องมีตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องแนว School-Live สิ หรือเธอก็คือ ทาเคยะยูกิจังนั่นเอง โดยยูกิจังนั้นจะมองสิ่งต่างๆรอบๆตัวเธอเป็นเหมือนปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับตัวละครและนักพากย์กันสักหน่อยดีกว่า ทาเคยะยูกิ พากย์โดย มินาเสะ อิโนริ หรือผู้พากย์ท่านเทพเฮสเทียในไดมาจิ เอบิสึซาวะคุรุมิ พากย์โดยโอซาวะอาริ หรือผู้พากย์ขาตั้งโบ เฮ้ยไม่ใช่ หรือผู้พากย์ซากุระจิโยในเกคันโชโจโนซากิคุง วาคาสะยูริ พากย์โดย อิจิมิจิมาโอะ หรือผู้พากย์เอซึมิเคียวโกะในเรคังนั่นเอง นาโอกิฮิกิ พากย์โดยทาคาฮาชิริเอะ หรือผู้พากย์โดโรธีในจูเคสึโนะมาเรีย เจ้าหมาทาโร่มารุ พากย์โดยกาโตเอมิริ หรือผู้พากย์อาคาซึกิใน Rock Horizon ซากุระเมกุมิ พากย์โดยคายาโนะไอ ซึ่งเธอคนนี้เป็นนักพากย์ที่มีผลงานมากมายนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืองานพากย์คาซึมิกะโอกะอุตะฮะ จากเรื่องซาเอไนฮิโรยหรือปั้นสาวบ้านให้มาเป็นนางเอกของผมนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อหรือดูการ์ตูนเรื่องนี้ ผมบอกไว้เลยว่าทำใจ <laughs> แล้วก็ฟิตตับไว้ให้ดีนะครับ เพราะอย่างที่เห็นมันไม่ใช่การ์ตูนใสๆอย่างที่ในพรีวิวแม่งให้คุณดูแน่นอน หลอกลวงมากบอกตรงๆ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมา แต่ผมคิดว่านะครับการ์ตูนเรื่องนี้สนุกมากเลยนะ เพราะแนวคิดที่นำเอาการใช้ชีวิตในโรงเรียนเนี่ยหรือ School-Live มาโยงกับซอมบี้อาโพเนี่ย มันค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ ซึ่งในตอนนี้นะครับก็ การ์ตูนเรื่องนี้ออกมาให้เราได้อ่านกันแล้วถึง 3 เล่ม โดยทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับเป็นผู้แทนจัดจำหน่าย บอกได้เลยนะครับว่าเล่ม 3 เนี่ยผมกินข้าวอยู่นั่งอ่านไปด้วยพออ่านจบปุ๊บกูแดกข้าวไม่ลงเลย โอ้ ตับจะระเบิดอะตับจะพังเอานะ โอเค มา ก็คลิปนี้ก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ทำใจแล้วก็ฟิตตับไว้ให้ดีๆนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ Gakkou Gurashi โรงเรียนของเราน่าอยู่สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ ไปหา OP ดูนะ แม่งโคตรหลอกลวงอะ